อาเชียร์ก่อนอื่นคนเซอร์ไพรส์มากฉากที่ว่ารถโดนพ่นแล้วหนึ่งในไทยมุงคือคุณบิ๊ก
ค่ะ อ๋อ <laughs> ก็คือต้องบอกว่าถ้าในในในฉากที่เห็นในไทยมุงคนเยอะมากนะคะแล้วก็มีคุณบิ๊กเขาจะยืนอยู่เขาจะรับบทเป็นสามีกับมีภรรยาซึ่งภรรยาคนนั้นเนี่ยก็คือเอ่อทีมเสื้อผ้าของเล่ห์ลวงเองนะคะปกติเธอคนนี้จะเล่นหลายเรื่องมากเล่นเก่งด้วยแต่เธอยอมสละบทพูดเพราะว่าเธอต้องการยืนคู่คุณบิ๊กนะคะก็เลยแบบว่าอ่าก็รับบทเป็นคู่แฟนมายืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์อะไรแบบนี้
อันนี้คือทีมงานขอหรือว่าเชียร์บอกบิ๊กให้เข้าฉากหรือยังไง
ก็พอดีเป็นเป็นวันที่บิ๊กเองเขามากองด้วยอะค่ะก็เลยแบบว่าชวนชวนดูลองดูเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนอย่างที่บอกค่ะตัวละครประกบประจวบเหมาะปุ๊บอุ้ย casting ได้เข้าฉากเลยจ้ะ <laughs> ค่ะ
แล้วเขาเป็นไงเขาชอบไหม
เขาชอบไหมเขาก็เขินๆนะอะไรอย่างเงี้ยเชียร์เล่นเชียร์ก็ตลกคือแบบเหมือนในในฉากเชียร์ต้องแบบทั้งอายทั้งโกรธอะไรอย่างเงี้ยเวลาเชียร์หันไปทางที่เขายืนอยู่เชียร์ก็จะไม่มองเขานะเชียร์จะมองไปทางอื่นเลยเพราะเชียร์กลัวมองเขาคือไม่เชียร์กับเขาใครต้องขำก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วเขาได้ดูตอน on air ไหม
ได้ดูได้ดูเชียร์เชียร์มีดูในมือถือเชียร์ยัง cap ส่งไปให้เขาเลยแล้วที่ที่บ้านเขาก็เห็นค่ะ
ว่าไงบ้าง
<laughs> เขาก็แบบว่าเออก็ก็ตลกดีเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
เรื่องนี้เขาแบบดูท่าทางก็สนใจงานแสดงนะเชียร์ดู
เอ่อถ้าทางสนใจไหมไม่รู้แต่เชียร์ว่า ไปทำงานเหมือนเดิมดีแล้ว <laughs> ค่ะ นะแยกแยกสายทำงานดีแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ฟรีหรือว่าได้ค่าตัวคะฉากนั้น
เอ้ยรู้สึกจริงๆจะมีมีค่าตัว มีค่าตัวแต่ว่าก็ในเมื่อเขารับบทเป็นคู่แฟนใช่ไหมอ่ะผู้ชายแบบใจปั้มอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยให้ให้เอาค่าตัวยกให้ให้แฟนในเรื่องไปค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วจะมีอีกฉากอื่นอีกไหมที่เขามาเข้าหรือไม่มีแล้วเรื่องเนี้ย
ฉากอื่นไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้ววันนั้นมันเป็นความบังเอิญแล้วแบบเหมือนเพื่อความสมจริงอะเนาะคือคนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเป็นสีสันเล่นๆคือเหมือนให้เขาได้ลองเข้ากล้องดูด้วยว่าแบบว่าเออมันเป็นยังไงไม่ใช่โอกาสที่จะมาเข้ากล้องกันนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแฟนคลับเห็นว่าไงบ้างแฟนคลับเชียร์
ก็จริงๆพี่หวอผู้กำกับเขามีถ่ายลง Instagram แซวไปตั้งแต่ช่วงถ่ายทำแล้วค่ะทุกคนก็แบบว่าอุ๊ยรอดูฉากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนก็เห็นก็แบบว่าเอ๊ะแบบหน้าคุ้นๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเค
<laughs> ค่ะ